เราจะยังคงสนับสนุนยูเครนด้วยความมุ่งมั่นทำงานด้วยจิตวิญญาณแห่งความสามัคคีและสร้างความคืบหน้าที่ทำขึ้นภายในแนวร่วมของความเต็มใจชาวยุโรปจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการแก้ปัญหาด้วยเนื่องจากความปลอดภัยของพวกเราเองกำลังตกอยู่ในภาวะเดิมพันฉันจะยังคงประสานงานอย่างใกล้ชิดกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้และหุ้นส่วนยุโรปของเรา มาครงหนุนสุดตัวเซเลนสกี้และยุโรปต้องร่วมโต๊ะเจรจายูเครนคว่ำบาตรแรงถล่มโรงกลั่นที่ซาราตอฟ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับในที่สุดปูตินก็ได้รับชัยชนะอีกครั้งหนึ่งในการหลอกลวงทรัมป์เบี่ยงเบนความสนใจโดยเขาและทีมงานเนี่ยนะครับเป็นผู้จุดประกายเริ่มต้นเสนอตัวที่จะหยุดยิงและเจรจาสันติภาพตามที่ทรัมป์ต้องการก่อนที่จะครบกำหนดเส้นแดง นะครับ10 วันซึ่งผ่านมาแล้วในวันศุกร์ที่ผ่านมาครับหลังจากที่มีการเข้าพบทูตพิเศษของวิตคอฟในวันพุธในสัปดาห์ก่อนนะครับตามมาด้วยข้อเสนอหยุดยิง แลกกับภูมิภาคดอนบาสและไครเมียและไม่รับรองอะไรทั้งสิ้น ตามรายงานการยืนยันของสตีฟวิตคอตทูตพิเศษของทรัมป์ล่าสุดนี่แหละครับนำมาซึ่งการปฏิเสธของเซเลนสกี้และยุโรปและปัจจุบันนั้นยังไม่มีข่าวความคืบหน้าใดๆในเรื่องหัวข้อการเจรจาเพิ่มเติมหลังจากที่ยุโรปและก็ ยูเครนนี่แหละครับปฏิเสธดูเหมือนมีเพียงเรื่องกำหนดเวลาการเจรจาที่จะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคมนี้เท่านั้น ซึ่งก็จะเกิดขึ้นที่阿拉สกานะครับท่านผู้ชมครับความเคลื่อนไหวของชาติยุโรปหลายชาติออกมาสนับสนุนสันติภาพนะครับแต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ยูเครนต้องมีส่วนร่วมและยุโรปจะต้องเกี่ยวข้องกลายเป็นว่าการเจรจาในวันที่ 15นี่แหละครับมันอาจจะยุ่งยากมากขึ้นเพราะว่าปูตินนั้นก็ไม่ต้องการให้ยุโรปและก็ยูเครนนี่แหละครับโดยเฉพาะเซเลนสกี้นั้นมาเกี่ยวข้องเพราะว่ามันจะสร้างความยุ่งยากให้กับเขาให้กับรัสเซียเพราะว่ารัสเซียมองว่าการเจรจากับทรัมป์นั้นมันจะง่ายกว่าถ้าไม่มียุโรปและเซเลนสกี้มาเกี่ยวข้องล่าสุดมันมีรายงานแล้วนะครับว่าทำเนียบขาวกำลังพิจารณาอย่างจริงจังที่จะเชิญประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของยุโรปนี่แหละครับ พร้อมเจ้าหน้าที่ยุโรปนี่แหละครับและคนอื่นๆนั้นเข้าร่วมการประชุมระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐและปูตินนะครับที่จะเกิดขึ้นใน阿拉สก้าในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ซึ่งมันอาจขัดกับข้อความต้องการของรัสเซียเพราะถ้าเผื่อ รัสเซียมองว่ามันไม่เกิดประโยชน์นี่แหละครับการประชุมในวันศุกร์ที่จะเกิดขึ้นนี่แหละครับมันอาจจะต้องยกเลิกไป กลายเป็นว่ายูเครนและยุโรปนี่แหละครับจะต้องมาเกี่ยวข้องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เสียแล้วครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ฟังครับประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอ็มมานูเอลมาครงยืนยันการสนับสนุนยูเครนอย่างไม่เปลี่ยนแปลงและฝรั่งเศสนี่แหละครับหนุนหลังเซเลนสกี้นะครับโดยเขาระบุนะครับว่าอนาคตของยูเครนไม่สามารถตัดสินใจได้หากไม่มีชาวยูเครนซึ่งต่อสู้เพื่อเสรีภาพและความมั่นคงของพวกเขามามากกว่า3ปีมาครงยังกล่าวนี่นะครับว่าเขาได้พูดกับ เซเลนสกี้นะครับนายกรัฐมนตรีเยอรมันรวมถึงนายกรัฐมนตรีอังกฤษนะครับว่าเราจะยังคงสนับสนุนยูเครนด้วยความมุ่งมั่นทำงานด้วยจิตวิญญาณแห่งความสามัคคีและสร้างความคืบหน้าที่ทำขึ้นภายในแนวร่วมด้วยความเต็มใจชาวยุโรปนี่แหละครับจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการแก้ปัญหาด้วยเนื่องจากว่าความปลอดภัยของพวกเขาเองนั้นกำลังตกอยู่ในภาวะเดิมพันฉันจะยังคงประสานงานอย่างใกล้ชิดกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้และหุ้นส่วนยุโรปของเราท่านผู้ฟังครับยุโรปนี่แหละครับกลายเป็น ส่วนสำคัญในการที่จะช่วยผลักดันให้เซเลนสกี้นี่แหละครับมีพื้นที่ในการเจรจาใดๆเพราะว่ายุโรปนั้นได้รับผลกระทบเต็มๆทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นสถานการณ์ถ้าเผื่อยูเครนนี่แหละครับถูกรัสเซียยึดครองได้ยุโรปก็ไม่ปลอดภัยเช่นกันเพราะฉะนั้นยุโรปยูเครนเลยต้องรวมตัวกันนะครับเพื่อที่จะมีสิทธิ์มีเสียงไม่ให้มาใครนี่แหละครับมาตัดสินอนาคตของพวกเขาเองโดยที่พวกเขาไม่มีส่วนในการเกี่ยวข้องในการตัดสินใจ เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าการที่ปูตินนั้นตกลงที่จะพบกับทรัมป์ก่อนกำหนดเส้นตายในวันศุกร์นั้นก็เพื่อซื้อเวลานักการทูตยุโรปและยูเครนเองเชื่อว่าปูตินนั้นตั้งใจที่จะใช้ทรัมป์เนี่ยครับให้เป็นประโยชน์เขาแกล้งทำเป็นสนใจในเรื่องของการเจรจาขณะเดียวกันก็พยายามที่จะยึดครองยูเครนเพิ่มเติมเขาใช้เวลาหลายสิบปีในการติดต่อศึกษานิสัยของทรัมป์จนรู้จุดอ่อนและใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนนั้นหากการประชุมสุดยอดสิ้นสุดลงโดยไม่มีข้อตกลงใดๆหรือว่าการเจรจามันล้มเหลวต้องยกเลิกนี่แหละครับทรัมป์อาจต้องเลือกโดยการบีบเพิ่มแรงกดดันนะครับให้กับปูตินหรือว่าทรัมป์เองนี่แหละครับอาจจะต้องถอนตัวออกจากการเป็นคนกลางในการเจรจา ท่านผู้ฟังครับโดยจริงๆแล้วปูตินนี่แหละครับไม่ต้องการให้เซเลนสกี้มาร่วมโต๊ะเจรจาเพราะว่าจะกลายเป็นเขานั้นต้องลดชั้นไปคุยกับเซเลนสกี้ซึ่งเขาเคยดูถูกเอาไว้และไม่ต้องการให้ยุโรปมาเกี่ยวข้องปูตินมองว่าเขาสามารถพูดคุยโน้มน้าวทรัมป์ได้ง่ายกว่าขณะที่ชาติยุโรปนี่แหละครับหัวแข็งโดยเฉพาะอังกฤษนั้นดูเหมือนเป็นไม้เบื่อไม้เมา รัสเซียถ้ามีการพูดถึงอาวุธร้ายแรงนี่แหละครับเขาก็จะจ้องไปที่อังกฤษเป็นประเทศแรกเขามองเห็นจุดอ่อนของทรัมป์ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีเขาแสดงความอ่อนแอออกมาและปูตินเองนั้นก็คอยหลอกล่อทรัมป์อยู่เรื่อยซึ่งมันก็ได้ผลเช่นครั้งล่าสุดนี่แหละครับท่านผู้ฟังครับในที่สุดสหภาพยุโรปก็ประกาศมาตรการคว่ำบาตรครั้งที่178ต่อรัสเซียซึ่งดูเหมือนมันก็อ่อนแอเกินไปอีกเช่นกันถ้าเทียบกับเรื่องของการกดดันกับรัสเซียแต่มาตรการการคว่ำบาตรของยูเครนนี่แหละครับมักใช้ได้ผลทันทีท่านผู้ฟังครับเมื่อคืนที่ผ่านมาของเมื่อวานนี้นี่นะครับโรงกลั่นน้ำมันในเมืองซาราตอฟนั้นก็ถูกโจมตีสำเร็จอีกครั้งซาราตอฟนั้นอุดมไปด้วยโรงกลั่นน้ำมันคลังน้ำมันและก็สนามบินทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญนั่นก็คือเองเกล2และมันกลายเป็นจุดปล่อยของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ต่างๆที่มีการใช้ขีปนาวุธ KH-101 ในการโจมตีเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ต่างๆเหล่านี้นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นตู 95 MS ตู 160 ที่ใช้ขีปนาวุธล่อน KH-101 นี่เลยครับมันจะบินมาถึงซาราตอฟนะครับหันหน้าไปยูเครนจากนั้นมันก็จะปล่อยอาวุธไปในพื้นที่ต่างๆของยูเครนเพราะนั้นเมืองซาราตอฟมันจึงกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญกลายเป็นจุดปล่อยสำคัญเพราะว่าจุดนี้เนี่ยครับมันจะเล็งทิศทางไปตะวันตกนะครับก็จะมุ่งหน้าไปยูเครนเพราะว่าถ้ายิงจากที่อื่นนี่แหละครับมันอาจจะเกิดความผิดพลาดอาจจะเลยไปถึงประเทศในยุโรปเพราะนั้นจุดปล่อยที่ซาราตอฟมันจึงสำคัญมันจึงมีอุดมไปด้วยคลังน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันอย่างเช่นเองเกล2เนี่ยครับก็เป็นคลังน้ำมันของ เครื่องบินตู 160 เฉพาะใช้กับตู 160 สถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้นะครับคลังน้ำมันคริสตัลนี่แหละครับถูกระเบิดอย่างหนักและครั้งนี้นี่นะครับคริสตัลนี่แหละครับคลังน้ำมันคริสตัลก็กลายเป็นจุดเป้าหมายเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าคลังน้ำมันมันมีจำนวนมากนี่แหละครับหลายคลังมันก็เลยกลายเป็นเป้าหมาย สำหรับคลังน้ำมันที่ซาราตอฟเนี่ยแหละครับมันยังลุกไหม้ต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันนี้มันส่งผลให้กลุ่มควันขนาดใหญ่หลายกลุ่มนี่แหละครับมันลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนที่ไปโจมตีโรงกลั่นคืนเมื่อวานนี้นะครับทำให้บางส่วนของโรงกลั่นแห่งนี้ลุกไหม้นะครับจนถึงเวลาปัจจุบันความเสียหายกับโรงกลั่นนี่เลยครับที่มีกำลังการผลิตถึง7ล้านตันต่อปีห่างจากชายแดนยูเครน590 กิโลเมตรโครงสร้างพื้นฐานด้านน้ำมันของรัสเซียมันกำลังลุกไหม้แต่ไฟที่แท้จริงมันก็คือไฟเศรษฐกิจของพวกเขา ที่มันกำลังพังทลายกัดกร่อนจากภายในโดรนของยูเครนนี่แหละครับกำลังทำให้สิ่งที่กองทัพปูตินทำไม่ได้นั่นก็คือการโจมตีในจุดที่เจ็บปวดปล่อยให้ควันลอยขึ้นเรื่อยๆมันคือสัญญาณของการเสื่อมถอยของรัสเซียท่านผู้ฟังครับท่ามกลางคลิปวิดีโอที่เรานำเสนอให้เห็นนี่แหละครับมันมีอยู่คลิปหนึ่งมันเป็นผลงานของระบบป้องกัน ที่ทำอะไรโดรนของยูเครนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการใช้ปืนประจำกายนะครับไม่มีขีปนาวุธนำวิถีต่างๆอย่างเช่นแพนเซอร์นะครับเพราะฉะนั้นความสามารถในการจัดการป้องกันคลังน้ำมันโรงกลั่นนี่แหละครับมันแทบจะไม่มีประสิทธิภาพมันก็เลยมีรายงานนะครับว่าผู้จัดการโรงกลั่น หลายโรงตอนนี้เริ่มรวมหัวกันนี่แหละครับจัดซื้อระบบป้องกันภัยอากาศมาไว้ใช้เองเลยแหละครับหลังจากที่ทางรัสเซียเองนี่ครับไม่สามารถจัดหาและป้องกันโรงกลั่นของเขาได้ปล่อยให้โดรนบินมาโจมตีอยู่ได้เกือบจะ3 ปี เหตุการณ์ก่อนหน้านี้1วันนี่แหละครับมันก็มีรายงานนะครับว่าโดรนบินไกลกว่า 1,300 กิโลเมตรนะครับไปโจมตีนะครับคลังเก็บสินค้าโดรนซาเอ็ดรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่นำเข้าจากจีนซึ่งมันอยู่ห่างจากชายแดนของยูเครนเกือบ 1,300 กิโลเมตรโรงงานแห่งนี้เนี่ยครับมันตั้งอยู่ในเขตนิคมคะซินยูห่างจากชายแดนยูเครน 1,300 กิโลเมตรถูกใช้เป็นที่เก็บโดรนซาเอ็ดสำหรับใช้งานในการโจมตีรวมถึงเป็นชิ้นส่วนประกอบต่างๆที่นำเข้าจากจีนการโจมตีครั้งนี้นี่นะครับมันดำเนินการโดยศูนย์ปฏิบัติการพิเศษ A ของหน่วย SBU ผลการโจมตีนี่แหละครับมันก็เลยทำให้เกิดระเบิดลูกไฟพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าแม้ว่าความเสียหายมันจะไม่มากนะครับแต่มันก็เป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ให้เห็นนะครับว่าไม่มีพื้นที่ปลอดภัยในขอบเขตอาณาบริเวณของรัสเซีย ทุกพื้นที่ของรัสเซียจะไม่ปลอดภัยและจะตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีอย่างแน่นอนถ้าสงครามยังไม่จบนี่นะครับมันก็ยังไม่สามารถนับศพทหารได้ ท่านฟังครับสำหรับโรงกลั่นน้ำมันซาราตอฟนี่แหละครับมันตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเมืองซาราตอฟนะครับริมแม่น้ำโวลกานะครับโรงกลั่นแห่งนี้เป็นศูนย์กลางที่สำคัญนะครับในเครือข่ายของการแปรรูปน้ำมันและการกระจายน้ำมันของรัสเซียจัดหาเชื้อเพลิงสำหรับทั้งโครงสร้างพื้นฐานพลเรือนและก็การปฏิบัติการทางทหารทำให้มันนี่แหละครับเป็นเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ท่ามกลางศัตรูที่ยังมุ่งที่จะโจมตีท่านผู้ฟังครับนับตั้งแต่ปี
Я ебу. Охуеть. Блядь.
2024 มาแล้วนะครับโรงกลั่นแห่งนี้นี่นะครับ
Пизда.
ถูกโจมตีมาแล้วอย่างน้อย3ครั้งและแต่ละครั้งเนี่ยครับมันก่อให้เกิดไฟไหม้และการหยุดชะงักในการดำเนินการ การโจมตีครั้งล่าสุดนี่แหละครับ
Я в ахуе. Ебать.
ความสามารถในการของโดรนยูเครนในการกำหนดเป้าหมายอย่างอิสระนี่แหละครับมันทำให้
Охуеть.
ศูนย์กลาง พลังงานหรือว่าโลจิสติก
Нахуй
เกี่ยวข้อง กับพลังงานนี่แหละครับมันกลายเป็นเป้าหมายของภายในเป้าหมายในการโจมตีด้านลึกภายในดินแดนของรัสเซียมากขึ้นเรื่อยๆการหยุดชะงักหรือว่าการโจมตีที่ซาราตอฟนี่แหละครับไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อ
Ебать, жара вышла.
การอุปโภคบริโภคเชื้อเพลิงในภูมิภาคต่างๆเหล่านี้เท่านั้นแต่ยังส่งสัญญาณเพิ่มแรงกดดันต่อรองในเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงทางทหารของรัสเซียและการขนส่งนี่แหละครับซึ่งมันจะซับซ้อนมากขึ้นและการดำเนินการในสงครามแนวหน้านี่แหละครับมันจะยุ่งยากมากขึ้นสถานการณ์ที่ประชาชนชาวรัสเซียเองตอนนี้เริ่มได้รับความเดือดร้อนจากราคาน้ำมันที่มันพุ่งสูงขึ้นนี่แหละครับ โครงสร้างพลังงานน้ำมันของรัสเซียตอนนี้กำลังประสบปัญหาวิกฤตอย่างหนักหลังการส่งสัญญาณของทรัมป์ในเรื่องของการที่จะกดดันเกี่ยวกับน้ำมันเกี่ยวกับพลังงานนะครับภายหลังการสิ้นสุดการกดดันครบ10วันในวันที่8สิงหาคมแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเปลี่ยนไปทำเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือหรือว่าหลังอะไรอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยครับหลังจากที่บอกว่าจะกดดันเรื่องน้ำมันส่งสัญญาณให้ยูเครนโจมตีโรงกลั่นคลังน้ำมันมาแล้วจนถึงปัจจุบันยูเครนก็ยังโจมตีอย่างหนักแต่ทรัมป์ยังไม่มีมาตรการใดๆตอบโต้ท่ามกลางที่ทรัมป์กระยิมยิ้มย่องใจว่าจะกลายเป็นผู้เป็นประเทศมหาอำนาจที่จะมีการเจรจากับปูตินซึ่งจะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่15สิงหาคมนี้ก็เลยทำให้มองเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า กลยุทธ์ของปูตินนั้นใช้ได้ผลทุกทีกับทรัมป์แต่ที่ใช้ไม่ได้ผลก็คือกับยูเครนเพราะว่ายูเครนยังโจมตีโรงกลั่นน้ำมันคลังน้ำมันของรัสเซียอย่างหนัก
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ